ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ
NBD News กับผมเด็กชายภูมิศักดิ์ผลจันทร์ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ครับ
และดิฉันเด็กหญิงเตียวันยิ้มกับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 ค่ะ วันพุธที่ 24 สิงหาคม 2565 ดร.มยุรฉัตร ศรีทา ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโนนบ่อหวายดินดำ ได้ร่วมการแข่งขันกีฬาผู้บริหารสถานศึกษา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาอุบลราชธานีเขต 1 เพื่อแสดงมุทิตาจิต ผู้เกษียณอายุราชการ โดยขบวนพาเหรดมีทั้งหมด 4 ขบวน 1. นักกีฬาอำเภอเมือง 2. นักกีฬาอำเภอม่วง 30 3. นักกีฬาอำเภอเขื่องใน 4. นักกีฬาอำเภอเหล่าเสือโก้กและอำเภอดอนมดแดง
โดยมีท่านดร.ถาวร ภูนิรัตน์ ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุบลราชธานีเขต 1เป็นประธานในพิธี ซึ่งกิจกรรมดังกล่าวเป็นการปลูกฝังรักการออกกำลังกายทำให้สุขภาพร่างกายสมบูรณ์แข็งแรง สร้างสรรค์ ความสามัคคี มีน้ำใจ มีวินัย สามารถติดตามพวกเราได้ที่เพจ Facebook นอนบ่อหวายดินดำออนไลน์
วันนี้พวกเราขอลาไปก่อน
ขอบคุณครับ